สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ นักเรียนเรียนกับคุณครูวรนุชวีรกิติกุลนะคะ ซึ่งคุณครูสอนภาษาไทยในห้องป .5/4 5/5 5/7 และ 5/9 ค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ คุณครูก้านทิพย์ก็ได้แนะนำหนังสือแบบเรียนภาษาไทยและแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนไปแล้ว ไม่ทราบว่าอ่านกันยังบ้างเอ่ยนะคะ รับไปแล้วอ่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทำความเข้าใจกับนักเรียนเกี่ยวกับสาระการเรียนรู้ของวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งประกอบด้วย 5 สาระหลักนะคะ สาระที่ 1 ก็คือเรื่องของการอ่านนะคะ สาระที่ 2 การเขียน สาระที่ 3 การฟัง การดู การพูด สาระที่ 4 หลักการใช้ภาษา สาระที่ 5 วรรณคดีและวรรณกรรมค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยสาระที่ 1 กันค่ะ ก็คือในเรื่องของการอ่านนะคะ ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้อ่านจับใจความสำคัญของเนื้อเรื่อง นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปหยิบหนังสือแบบเรียนภาษาพาทีมาเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ บทที่1นะคะนักเรียนดูนะคะ บทที่1นักเรียนเปิดไปหน้า1นะคะ ซึ่งหน้าที่1นะคะ ก็จะเป็นบทนำเรื่อง ซึ่งจะเป็นการบอกกล่าว ให้เราได้ทราบว่าในแต่ละบทนั้นเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะนักเรียนอ่านชื่อเรื่องพร้อมกันค่ะ บทที่1ครอบครัวพอเพียงนะคะ พอนักเรียนอ่านชื่อเรื่องปั๊บคุณครูเชื่อแน่ว่า นักเรียนทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่าพอเพียง หรือคำว่าการใช้ชีวิตพอเพียง หรือหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นกระแสพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยนั่นเองนะคะ ที่พระองค์ท่านนั้นได้ให้หลักแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทย ให้เรายึดหลักสายกลางในการดำเนินชีวิต ซึ่งคุณครูคิดว่าทุกคนก็ได้นำหลักนี้มาใช้ดำเนินชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ส่วนนักเรียนแต่ละคนนั้นได้ใช้ชีวิตพอเพียงอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเมื่อเราเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราพูดถึงเรื่องการอ่านในใจ นักเรียนก็คงจะทราบแล้วว่าส่วนใหญ่แล้วการอ่านในใจนั้น มันจะควบคู่ไปกับ การอ่านเนื้อเรื่องนะคะ การอ่านเนื้อเรื่องแต่ละครั้งนั้น เราจะใช้หลักในการอ่านในใจ ซึ่งข้อปฏิบัติในการอ่านในใจนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะ นักเรียนช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ คุณครูจะให้เทคนิคในการจำง่ายๆนะคะ หลักในการอ่านในใจจะมีอยู่ 4 ไม่ด้วยกันนะคะ ไม่ที่ 1 ก็คือไม่ชี้นิ้วก็คือเวลาอ่านหนังสือนะคะ เราจะไม่ชี้นิ้วไปตามตัวหนังสือที่เราอ่านนะคะ ไม่ที่ 2 ไม่ส่ายหน้า ไม่ส่ายหน้าในที่นี้ก็คือ เราไม่ส่ายหน้าไปตามบรรทัด พอจบบรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 เราก็ส่ายหน้าใหม่ขึ้นมาอ่านนี่เราไม่ปฏิบัตินะคะ ไม่ที่ 3 ก็คือไม่อ้าปากนะคะ ไม่อ้าปากก็คือไม่เผยอปากทำขมุบขมิบขมิบแล้วก็มีเสียงเบาๆออกมานี่ไม่ปฏิบัตินะคะ ส่วนไม่ที่ 4 ก็คือไม่ออกเสียงการอ่านในใจ เราจะปิดปากสนิทแล้วก็จะไม่มีเสียงออกมา เข้าใจตรงกันนะคะ 4 ไม่นะคะ ไม่ชี้นิ้ว ไม่ส่ายหน้า ไม่อ้าปาก และไม่มีเสียงค่ะสำหรับการอ่านในใจเนื้อเรื่องครอบครัวพอเพียงนั้นนะคะ คุณครูจะแนะนำว่า ในการอ่านในใจนั้น นักเรียนควรจะได้ฝึกการจับใจความ หรือสาระหลักของเนื้อเรื่องไปแต่ละย่อหน้าว่าเขากล่าวถึงอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นย่อหน้าที่ 1เขากล่าวถึงใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ย่อหน้าต่อไปนักเรียนก็ตั้งคำถามอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะคำตอบที่นักเรียนได้ในการตั้งคำถามในการอ่านแต่ละย่อหน้า เมื่อนักเรียนนำคำตอบเหล่านั้นมาเรียงต่อกัน มันก็จะกลายเป็นสาระหลักหรือเป็นใจความสำคัญของเรื่องนั่นเองทุกคนเตรียมสัมภาระให้พร้อมนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวบ้านป้านิดกันค่ะ ไปที่อำเภอปากช่องนะคะ อย่าเอ็นไปนะคะ ช่วงนี้โควิด เราไปเที่ยวทิพย์กันนะ พร้อมหรือยังคะ หยิบสัมภาระเตรียมตัวเดินทางเลยค่ะเพราะในการอ่านในใจนะคะ เดี๋ยวเมื่อนักเรียนเริ่มอ่านในใจ คุณครูจะให้นักเรียนลองจับเวลาดูว่า ในการอ่านในใจของนักเรียนแต่ละคนนักเรียนใช้เวลากี่นาที เพื่อฝึกการอ่านคล่องนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านในใจจบบทแล้ว อย่าลืมนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในเล่มทักษะภาษา บทที่ 1 หน้า 1 หน้า 2 นะคะ ทุกครั้งที่ทำแบบฝึกหัด อย่าลืมนะคะ ลายมือต้องสวยงาม สะอาด อ่านง่าย สบายตานะคะ คนตรวจก็สบายใจ และนักเรียนก็สุขใจที่มีคะแนนเยอะๆนะคะ ก่อนจบชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูฝากข้อคิดสะกิดใจให้นักเรียนทุกคนได้คิดกันนะคะว่า อ่านหนังสือทุกวันสร้างสรรค์ปัญญา แล้วเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ